เพื่อนนี่คือผลงานการเก็บมะเขือเทศวันนี้ของเราค่ะ ก็จะเก็บไปบางส่วนที่เขา เหลืองมากแล้วแดงมากแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ก็คงจะผิวแตกแล้วก็จะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ก็จะเก็บไปเพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วเราต้องรีบเก็บผลผลิตแม้ว่าเราจะ อยากจะปล่อยเขาทิ้งไว้ แต่ว่าก็ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าหนาวมาแล้วจ้าดูการแต่งตัวของคุณ Janpen ซะก่อนอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ก็ได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆผลงานของเราคือความภาคภูมิใจค่ะ มุมนี้คือมุม Relax and Alert มุมแห่งความภาคภูมิใจในการที่เราปลูกแล้วเราสามารถที่จะได้เก็บผลผลิตของเรา ได้ทานของเรา แล้วเราได้ทำของเราด้วย ก็เป็นมุมพักผ่อนของคุณ Janpen ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บต่ออีกนิดนึงแต่เก็บละจ้า เพราะว่าไม่งั้นผิวจะแตกหมด แล้วก็จะทานไม่ได้ อันนี้ ดูซิจะเก็บได้หรือยัง อันนี้ก็ยังเขียวอยู่ก็ยังเก็บไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าเก็บไปเขาก็จะยังเปรี้ยว ก็จะเปรี้ยวเกินไปสำหรับ ผู้ชายอาจจะไม่ชอบทานเปรี้ยวก็จะไม่เก็บ อันนี้ก็ยังลูกนี้ก็ต้องเก็บละ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาแตกหมด อันนี้เป็นพันธุ์ที่ดกมากใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มากเพื่อนๆ ใหญ่มาก ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่เก็บเขาเพราะว่าเขายังไม่สุก อันนี้ดูข้างก้นเขาจะไม่เป็นสีแดง เราจะเก็บเมื่อตอนที่แบบ ก้นเขาเป็นสีแดงถึงจะเก็บไปไม่งั้น อันนี้เก็บไปจะเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าลูกดกมากทำต้นเอียงเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจค่ะก็ได้เก็บมะเขือเทศที่เราปลูกเอง โอ้โห อันนี้ก็แตกแล้วเห็นไหมเรามาเก็บช้าก็เสียหาย โอ้โห แตกแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้กินแล้วจ้ะ โอ้อันนี้ก็เซนซิทีฟมากจ้ะ เป็นวันที่ เก็บ ถ้าแดงอย่างนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเก็บไปทำสลัดพรุ่งนี้เช้า เก็บเอา อันนี้ก็ผลงานการเก็บมะเขือเทศวันนี้ของเราค่ะเพื่อนๆ นอกจากมะเขือเทศแล้ว อันนี้มันก็ขึ้นมาเองดอกไม้พวกนี้คือขึ้นมาเองก็อาจจะหว่านไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็มันก็เกิดมาแทรกแซงกับมะเขือเทศเราค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน ผลผลิตวันนี้ค่ะเพื่อนๆถือว่าเก็บได้เยอะมากเลยแล้วเราก็จะเอาไปทำสลัดแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำสลัดผักให้มี มะเขือเทศเราเยอะหน่อยจ้ะ ลูกใหญ่ก็เก็บมาแล้ว ก็สีแดงประมาณนี้ก็เก็บได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่า เขาร่วง ติดดินก็เลยจะเสียก็เลยต้องรีบเก็บมาค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจวันนี้จ้า ผลงานการเก็บมะเขือเทศของเรา ชื่นชมผลผลิตกัน